สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะ อีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ไม่กี่อึดใจ เราก็จะได้รับชมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก VNL สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายนะครับ ระหว่าง Thailand เจอกับตุรกี ซึ่งอีกกลุ่มหนึ่งนะครับทำการแข่งขันไปแล้ว บราซิลก็ทะยานเข้าสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายเป็นทีมแรก ต่อด้วยคู่ที่สองครับ โอ้โห คู่นี้แบบพลิกล็อกมาก เมื่อสหรัฐเนี่ยเสียท่าให้กับเซอร์เบีย แพ้ไป สามต่อสอง เซต ส่งผลให้เซอร์เบียเข้าสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายเป็นทีมที่สองนะครับ อื้อหือ ขนาดทีมอันดับหนึ่งของโลกยังพลาดท่าได้นะครับ แบบนี้ไทยเราก็มีหวังนะทุกคน อุ้ย ตื่นเต้นมากนะครับ โดยสาวไทยนะครับจะทำการแข่งขันกับตุรกีเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับ สามารถรับชมได้หลายช่องทางนะ แอดมินว่าทุกคนรู้แหละว่าทำยังไงนะครับ สำหรับ Thailand วันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเล่นท่ายากไปเลย วัดไปเลยนะครับ กับสปีดบอล เจ็ดจี ย้ำว่ายิงเร็วยิงแรงแล้วก็บอลสูตรผสมมาอย่างแน่นอนครับ วัดกันไปเลย มา งานนี้ไม่แพ้ก็ชนะนะครับ ยังไงก็รอเชียร์ทีมชาติไทยพร้อมๆกันนะ แล้วอย่าลืมเม้นให้กำลังใจสาวไทยกันด้วยนะครับทุกคน โอ้ย โอ้ย อดใจรอไม่ไหวละ โอเค เจอกันสี่ทุ่มครับ บ๊ายบาย